Someone told me long ago there's a calm before the storm.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Golf Music Shop มารีวิวนะครับ ปรีแอมป์ นะครับ ตัวนี้ ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ปรีแอมป์ สักตัวนะครับ ไว้ไปปรับแต่งเสียงให้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับแอมป์ขยาย power นะครับ สามารถใช้ร่วมกับ ปรีแอมป์ ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ รูปทรงนะครับ และ ปุ่มด้านหน้านะครับ มีไว้ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็น ปรีแอมป์ รุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ แล้วก็เสียบเมมเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ฟังเพลง MP3 กันได้เลยทีเดียวนะครับ ช่องด้านหลังของเขานะครับ เป็นช่องมาใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะมีแจ็คสัญญาณมาให้ 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ RCA แล้วก็แจ็ค phone นะครับ สัญญาณเข้านะครับ แล้วก็สัญญาณออกก็เช่นเดียวกันครับ มีทั้งแจ็ค RCA และแจ็ค phone นะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย ช่องแยกซับอิสระนะครับ คือต่อไปเข้า power amp นะครับ เสียงเบสนะครับ แล้วก็มา control sub ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 2 อันนี้ก็ปรับนุ่มแข็งของเบสนะครับ แล้วแต่ตามแบบที่ลูกค้าชอบนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องสัญญาณเสียงออกไปเข้า power เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ SOUNDMILAN นะครับ ก็ มา ล็อตที่2นะครับ ขายดีมากครับ ตัวนี้ยอดเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ มาดูกันที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ มีบลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็สามารถเสียบเมมนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยช่องเสียบไมค์นะครับ 1 2 นะครับ ปรับแยกได้อิสระนะครับ ตัวนี้ volume ไมค์1 volume ไมค์2นะครับ แล้วก็สามารถปรับเบสนะครับ ปรับแหลมนะครับ แล้วพร้อมชุด Echo อีก3 volume ครับ ตัวนี้สามารถ control Echo ตามแบบที่เราชอบได้เลยนะครับสำหรับร้องเพลงร้องคาราโอเกะนะครับ ก็มา control ที่ตัวนี้ด้วยนะครับ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่ม balance นะครับ balance คืออะไร balance คือ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือไว้ใช้แยกเสียงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ครับ อันนี้แนะนำต้องปรับไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ volume ถัดมานะครับ ก็เป็น volume master นะครับ master คืออะไร master คือคุมสัญญาณเสียงของทั้งเครื่องนะครับ เพื่อที่จะส่งออกไปที่ แอมป์ขยายของเรานั่นเองนะครับ แนะนำให้ control ไว้สักครึ่งเดียวครับ แล้วก็มาดูที่ปุ่มขวามือสุดนะครับ จะเป็น volume music นะครับ volume music ก็ไว้ใช้เร่งเบาเสียงเพลงนั่นเองนะครับ Volume high ครับ high คือเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมเราจะ control เยอะน้อยก็ปรับเอาครับ
Have my good time fun.
ต่อมานะครับเป็น volume mid นะครับ mid คือเสียงกลางนะครับ mid bass คือเบสกับกลางนั่นเองนะครับ volume นี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสียงเบสของลำโพงเสียงกลางครับเราจะ เอาเบสนุ่มหน่อย หรือว่าจะเอากลางโทนๆก็ปรับที่ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มี loudness ให้ด้วยครับ
Yeah. So,
ตัวนี้นะครับมีไฟ step นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งสองฝั่งนะครับ
When I die, don't bother me, I don't believe me at all. Just one drink, my little wine in a jar of alcohol.
วิธีการต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อีกรอบชัดๆนะครับ ดูกันอีกรอบชัดๆ อันนี้นะครับ DVD นะครับ DVD คือช่องสัญญาณเข้านะครับAUX ก็คือช่องสัญญาณเข้าเช่นเดียวกันนะครับ ขออภัยนะครับ ลิ้นพันกันนิดนึง DVD คือช่องสัญญาณเข้านะครับ AUX ก็เช่นกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเสียบนะครับ สมมุติช่องแรกเสียบคอมพิวเตอร์ ช่องที่2เสียบโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเราจะเลือกเป็นคอมพิวเตอร์มาเสียบที่ช่อง DVD นะครับ แนะนำให้ลูกค้านะครับ กดปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่ม สลับลายนะครับ DVD AUX นะครับ ให้ลูกค้ากดเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าจะสลับ เป็นมือถือก็คือ AUX นะครับ ลงไป สมมุติมือถือเรามาเสียบที่ช่อง AUX เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นสัญญาณช่อง AUX นะครับผม แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งครับ ปุ่มนี้ เดี๋ยวนะฮะ ปุ่มนี้ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น DVD กับ AUX เราต้องกดเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเรากดจมลงไป มันจะเป็นโหมดบลูทูธของตัวเครื่อง พร้อมทั้ง โหมดแฟลชไดรฟ์นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ
I said I'm sorry. Sunday came and trashed me all.
แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ช่องสัญญาณออกด้านหลังอีกรอบนะครับ ช่องสัญญาณออกด้านหลังก็จะมีทั้งหมดนะครับ เอา1เอา2นะครับ พร้อมด้วย jack phone นี้ก็ออกได้นะครับ แล้วก็เอา sub นะครับ sub out ตัวนี้ก็จะเป็นต่อเข้า power เสียงเบสนะครับ แล้วก็ control ตรงนี้ได้เลยนะครับ
I walk to base of side alone, even rode my motorcycle in the rain.
วิธีใช้เบื้องต้นก็มีประมาณนี้เองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อไปแล้วเชื่อมบลูทูธไม่เป็นนะครับ หรือว่ายังเชื่อมบลูทูธไม่ได้นะครับ ทางเพจของเราจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ บอกวิธีการเชื่อมบลูทูธนะครับ ก็ทักเข้ามาขอกันได้นะครับ วิธีเชื่อมบลูทูธเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ โอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ
The thing you're looking for, shut down the light. Don't try to save me, You may be wrong for all I know, but you may be right. Yeah, remember how I found you there, alone in your electric chair. I told you dirty show until you smile. You were lonely for a man. I said,